สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่เบียร์มีโอกาสวางแผนภาษีให้กับลูกค้าหลายๆคนนะคะ แล้วก็พบว่าหลายบ้านเนี่ยมีกงสีที่บ้านดูแลเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องภาษีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าบางคนก็ถามมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะดูแลการเงินเองไหมหรือว่าให้ครอบครัวดูแลต่อไป เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียดีกว่าค่ะว่า การที่เราให้คนอื่นจัดการนะคะ เกี่ยวกับการเงินของตัวเราเองเนี่ยหรือตัวเราเองดูแลเองแบบไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ การที่เรามีกงสีที่บ้านดูแลนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสบายนะคะ ปลอดภัยในระยะสั้นค่ะ แต่ลองคิดดูนะคะว่ากงสีของบ้านเราเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงอยู่ ซึ่งปัญหาของกงสีที่พบกันเยอะมากในหลายครอบครัวนะคะ ก็มาเกิดขึ้นจากการบริหารงานนะคะ การจัดการทรัพย์สินหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ หรือว่าทรัพย์สินของกงสีค่ะ ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยๆเลยนะคะ ได้แก่อย่างแรกเลยก็คือความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในครอบครัวด้วยกันเองค่ะ ซึ่งหลักๆนะคะ ก็เกิดจากความไม่เท่าเทียมกันในการแบ่งผลประโยชน์นะคะ แล้วก็สมาชิกบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าได้รับส่วนแบ่งจากกำไรนะคะ หรือว่าทรัพย์สินของธุรกิจกงสีเนี่ยที่ไม่ยุติธรรมค่ะ รวมถึงการแบ่งหน้าที่ที่ไม่ชัดเจนกันของคนในครอบครัวอีกด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะทำงานหนักกว่านะคะ แต่ไม่ได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ที่ไม่เป็นเอกฉันท์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวใหญ่ๆนะคะ การมีหลายคนนะคะ ก็มีหลายความคิดเห็นค่ะ อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันได้ในอนาคตค่ะ ข้อที่สองค่ะ ปัญหาของกงสีที่พบกันเยอะๆนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงผู้นำค่ะ รุ่นผู้ก่อตั้งนะคะ กับรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ก็มักจะมีความเห็นที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ในเรื่องของการบริหารค่ะ เช่นผู้ก่อตั้งนะคะ อาจจะเน้นความมั่นคงนะคะ ในขณะที่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงค่ะ ให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาการส่งต่อระหว่างอำนาจที่ไม่ราบรื่นได้ค่ะปัญหาที่สามนะคะของกงสีนั่นก็คือการจัดการทรัพย์สินแล้วก็การเงินค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็คือไม่มีการแยกทรัพย์สินส่วนตัวนะคะกับทรัพย์สินของกงสีค่ะอย่างชัดเจนทำให้เกิดความสับสนแล้วก็ปัญหาในระยะยาวได้ค่ะ โดยเฉพาะหากมีการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสนะคะ มีสมาชิกบางคนเนี่ยเข้ามาจัดการการเงินหรือว่าทรัพย์สินโดยที่ไม่เปิดเผยกับสมาชิกคนอื่นๆนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจกันเองภายในครอบครัวได้ค่ะ ปัญหาถัดมานั่นก็คือปัญหาการบริหารธุรกิจค่ะ ธุรกิจนะคะอาจจะล้าสมัยเพราะว่ายังใช้วิธีการเดิมๆอยู่นะคะ หรือว่าขาดทักษะหรือความสามารถหากสมาชิกในครอบครัวเนี่ยไม่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ในการบริหารงานที่ดีพอ ซึ่งหลายครอบครัวนะคะก็พึ่งพาแค่คนในครอบครัวค่ะ อาจจะไม่มีการเปิดโอกาสให้มืออาชีพจากภายนอกเนี่ยได้เข้ามาช่วยนะคะ ก็อาจจะสร้างปัญหาในระยะยาวให้กับธุรกิจได้เช่นกันค่ะและปัญหาสุดท้ายนะคะที่พบเยอะเลยนั่นก็คือสมาชิกบางคนนะคะอาจจะถูกคาดหวังให้เข้ามาทำงานในกงสีทั้งที่ไม่มีความสนใจหรือว่าความถนัดเลยนะคะ จนอาจเกิดการแข่งขันกันระหว่างพี่น้องในครอบครัวเพื่อแสดงความสามารถ ทำให้มีการนำปัญหาส่วนตัวเข้ามาในธุรกิจได้ค่ะ ดังนั้นค่ะเบียร์คิดว่าการวางแผนการเงินส่วนตัวนะคะ ที่แยกกับกงสีเนี่ยในส่วนที่กงสีดูแลก็ให้เขาดูแลไปนะคะ แต่เราก็ควรรับผิดชอบตัวเราเองด้วย ซึ่งวิธีการง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือแยกบัญชีส่วนตัวนะคะ ออกจากบัญชีกงสีให้ชัดเจนเลยค่ะ เงินไหนนะคะคือเงินของกงสีนะคะ แล้วก็เงินไหนเนี่ยเป็นเงินของเราเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คืออาจจะสร้างกองทุนสำรองฉุกเฉินนะคะ โดยลดการพึ่งพาเงินสำรองจากกงสีค่ะ โดยให้เราตั้งเป้าหมายเก็บเงินนะคะ อาจจะประมาณ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราก็ได้ค่ะ เผื่อไว้กรณีฉุกเฉินนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพากงสีมากนักค่ะ อย่างที่สามค่ะ ฝึกลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเราเองค่ะ แม้กงสีอาจจะสร้างผลตอบแทนให้เรานะคะ แต่การลงทุนส่วนตัว เช่นกองทุนหุ้นหรือว่าอสังหานะคะ หรือว่าการลงทุนทางเลือกต่างๆที่เราสนใจหรือถนัดเนี่ย จะช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงินมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราสามารถนำเอาผลตอบแทนของกงสีนะคะ มาเริ่มลงทุนให้ตัวเราเองก็ได้ค่ะข้อที่สี่ค่ะ วางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้นะคะ อย่างที่เบียร์เกริ่นไปในข้างต้นนะคะ กงสีเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่เรามีอำนาจในการตัดสินใจเพียงคนเดียวนะคะ ดังนั้นอนาคตของเราค่ะ เราควรที่จะวางแผนที่จะจัดการทรัพย์สินด้วยตัวเราเองดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การวางแผนเกษียณ ถ้าเราวางแผนเกษียณเองนะคะ เราก็จะสามารถออกแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองได้ค่ะ เราอยากมีชีวิตดีแค่ไหนนะคะ เราวางแผนได้เองเลย โดยไม่ต้องรอคนอื่นมากำหนดให้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ฝึกวางแผนภาษีด้วยตัวของเราเองค่ะ คนที่รักษาผลประโยชน์ของเราได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือตัวของเราเองค่ะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องของครอบครัวที่เขาจะต้องมาจัดการดูแลให้เราในส่วนนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของภาษีค่ะ ถ้าเราศึกษาด้วยตัวเองนะคะ เผลอๆเนี่ยเราอาจจะสามารถประหยัดภาษีเหลือเงินเก็บได้มากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ เมื่อเราวางแผนการเงินของเราเองแล้วนะคะ เราเนี่ยจะได้ประโยชน์หลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่นมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นนะคะ เพราะเราไม่ต้องไปพึ่งพากงสีตลอดเวลาค่ะ อีกทั้งยังลดความเสี่ยงหากธุรกิจของกงสีเกิดปัญหานะคะ เราก็ยังมีแผนสำรอง แถมยังได้พัฒนาทักษะส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งการบริหารการเงินนะคะ ถือเป็นทักษะสำคัญที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะสุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากทุกคนไว้ค่ะว่าแม้เราจะมีกงสีที่บ้านช่วยดูแลนะคะ แต่การวางแผนการเงินด้วยตัวเองก็คือกุญแจสำคัญสู่ความมั่นคงและมั่งคั่งในชีวิตของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเบียร์ด้วยนะคะ เพื่อที่ครั้งหน้าเบียร์มีคอนเทนต์อะไรดีๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันค่ะ และสำหรับใครที่อยากทักทายพูดคุยกับเบียร์หรือว่าปรึกษาเรื่องการเงินนะคะ สามารถที่จะ add official และ แอดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Beer Money Infinite ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีวินัยทางการเงินที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ